Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet but spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need to fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on
เอาละครับกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball ทุกท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็จะพบกับ Thibaut Courtois นะครับ ก็เป็นร่างพิเศษนะ ร่าง Player of the Week นะครับเซฟไป 9 เซฟนะในนัดล่าสุดนะครับ ก็เลยได้ร่างนี้มานะ playstyle ของกูตัวนะครับ ก็จะเป็นโกแบบ Defensive นะ โกแบบ Defensive ก็คือโกที่ไม่วิ่งออกมาตัดบอลนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะบังคับให้เขาวิ่งออกมา แล้วก็เดี๋ยวมาดู stat กันนะครับ stat สำหรับผู้รักษาประตูนะครับเดี๋ยวเลื่อนลงก่อนแป๊บหนึ่งการรับรู้ของผู้รักษาประตูนะครับก็อยู่ที่ 92 จับบอลอยู่ที่ 88 นะครับแล้วก็การใช้มือเนี่ย 93 reflex เนี่ยก็ปฏิกิริยาเนาะอยู่ที่ 90 นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งอยู่ที่ 91 ค่าพลังเนี่ยค่อนข้างดีเลยเกือบไป 90 หมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนสูงของกูตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 199 นะครับถือว่าเป็นโกที่ตัวใหญ่ตัวสูงนะ แล้วก็ส่วนค่าพลังอื่นๆนะครับ kick power อยู่ที่ 74 jump 66 แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับกูตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นโกตัวสูงนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่ 72 ส่วนการใช้เท้านะครับ กูตัวถนัดเท้าซ้ายนะ แล้วก็ฟอร์มเนี่ยเป็นฟอร์มไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ฟอร์ม unwavering นะ การป้องกันอาการบาดเจ็บเป็น low นะครับ แล้วก็ส่วน skill ของกูตัวนะครับ ก็จะมี GK High Push ก็เล่นลูกวิถีสูงได้อย่างแม่นยำนะครับ แบบเตะไกลอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็long throw นะครับขว้างบอลได้ไกลนะ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวนะครับ Thibaut Courtois ครับ ตั้งแต่นับการรีเกมมาเนี่ยร่างพิเศษของกูตัวนะครับ ถ้าไม่นับ standard เนี่ยล่อไป 11 ร่างแล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้บอกว่าร่างไหนโหดสุดเนี่ย ก็คงต้องเป็นร่าง Showtime นะครับสำหรับความรู้สึกหลังใช้ร่างนี้ครับ ผมให้คะแนนประมาณ 7.5 ละกัน บทจะเซฟเนี่ยก็เซฟครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยโอกาสให้คู่ต่อสู้มีโอกาสเนี่ย ก็โดนยิงได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เหนียวแบบเวอร์ขนาดนั้นส่วนตัวนะแต่บทจังหวะจะเซฟเนี่ยก็เซฟอยู่ไอ้ลูกเมื่อกี้นี่มันยิงเข้าได้ไงวะ <laughs> เอองงเหมือนกันเนี่ยจังหวะเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันก็ยื่นมือยื่นตัวไปถึงอยู่นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างยาวนะเออเนี่ยครับจังหวะนี้ปุ๊บยิงตู้มเนี่ยเออจังหวะเซฟลูกยิงไกลเนี่ยมีให้เห็นได้บ่อยครับลูกยิงไกลเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลย แต่ว่าถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยก็ต้องดูอีกทีนะครับเนี่ยปุ๊บโอ้โห ค่ารับรู้เยอะครับโดนยิงซับไม่เป็นไรครับ เนี่ยจังหวะนี้ก็เปิดไปโป๊ะเข้าไปนี่การยืนตำแหน่งเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ถือว่าไว้ใจได้ในระดับหนึ่งครับไม่มีรั่วไม่มีหลุดแน่นอนนะครับพวกบางคนเนี่ย ผมใช้โอลิเวอร์คานนะโคตรหลุดเลยบางทีโดนยิงไกลครึ่งสนามเข้าโอลิเวอร์คานนะมาดูข้อดีของกูตัวครับนี่ครับเนี่ยเวลาจับบอลได้เคลี้ยงค่อนข้างแม่นครับเคลี้ยงไกลแล้วก็สร้างโอกาสให้เราได้ด้วยนะครับถ้าใช้แผนสวนกลับเนี่ยจังหวะนี้ครับโยนมาจากกูตัวแล้วก็ปั้นไม่กี่ทีเองครับเรียบร้อยได้ประตูครับแต่ถ้าได้มาเจอกองหน้าระดับตัวท็อปแล้วก็เจอคนที่เขาเล่นเก่งเขาสร้างโอกาสตัวเองได้ดีเนี่ยก็โดนได้เหมือนกันเนี่ยจังหวะนี้โดนยิงแต่มาทัดเข้าเฉยเลยทั้งที่ตัวเองมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะอันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับมันกูตัวเมื่อกี้มันไม่ได้หลุดตำแหน่งเลยนะแค่แบบว่ามันเซฟไม่ได้อะนะครับกดจะเซฟไม่ได้มันก็เซฟไม่ได้นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกูตัวไม่ได้มีอะไรเยอะครับก็เป็นโกที่ถือว่าไว้ใจได้ละกันถ้าเรายังไม่มีโกพวกโกแบบ epic อะไรอย่างงี้เนาะ epic บางตัวก็ไม่เท่ากูตัวนะสำหรับผมนะ epic ที่เก่งจริงๆเลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นแบบ พวกคาซิยาสบุฟฟอนอะไรพวกนี้นะพวกคาซิยาสบุฟฟอนปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์ชไมเคิลแล้วก็โอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานเนี่ยพลังดีแต่ว่าบางนัดมัน จริงๆอันนี้ยอมรับเลยว่าโอลิเวอร์คานบางนัดมัน ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันละครับสำหรับคลิปนี้ครับกูตัวเป็นมาดริดพอดีแล้วผมก็เป็นเด็กมาดริดก็เลยอยากทำรีวิวมานะครับเนี่ยอุ้ยเซฟตัวจ่อเป็นไงล่ะแน่ก็พอได้อะใช้ได้อยู่นะครับต้องรอกูตัวแบบ epic หรือว่า Showtime ตัวใหม่อีกทีหนึ่งตอนกูตัว Showtime มาผมกดได้ซาบินโยเฉยเลยเสียดายมากนะครับแล้วก็ทุนค่อนข้างน้อยด้วยแมวตัวเองเนี่ยมาดันมาป่วยบ่อยด้วยนะครับก็เลยแบบไม่กล้าเติมเยอะนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนถึงป่านนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก็สำหรับน้องที่เขาขอการรีวิวตัวรามอยู่นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะกำลังทำอยู่นะครับก็รอสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันผมต้องทำงานด้วยพรุ่งนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ